พอจะกล่าวถึงหลวงปู่ตื้อ อจลธัมโม วัดป่าอรัญวิเวก จังหวัดนครพนม ท่านเป็นศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต บุรพาจารย์สายพระป่า กรรมฐานที่ได้ติดตามบำเพ็ญพระกรรมฐาน เผยแพร่พระธรรมคำสอนจน ร่วมเดินธุดงค์ไปตามป่าเขาทั่วทุกหนทุกแห่ง ทั่วทั้งภาคเหนือและภาคอีสาน แต่เรื่องที่จะมาเล่านี้เป็นเรื่องหลวงปู่ตื้อผจญกับผีเปรตเจ้าถิ่น ครั้งหนึ่งเมื่อท่านเข้าไปเดินจงกรมในป่าแห่งหนึ่งที่ พระพุทธบาทบัวบกจังหวัดอุดรธานี ทันใดนั้นเห็น ก็ปรากฏเป็นคนร่างสูงใหญ่ประมาณ10 วา มายืนกางขาที่ปลายทางจงกรมคล้ายกับ จะพร้อมทางเดินไว้ แสดงท่าทางว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในถิ่นนั้น หลวงปู่ตื้อก็เดินจงกรมตามปกติ แสดงท่าว่าไม่สนใจมัน แต่ก็รู้สึก ขนพองสยองเกล้าอยู่ บ้างเล็กน้อย จน จากนั้น ก็ปรากฏว่าเริ่มมีกลิ่นสาบสางเหม็นขึ้นมา และก็เหม็นขึ้นทุกทีจนท่านรู้สึกว่า จะทนไม่ไหวเพราะไม่สามารถดับเวทนาตรงนี้ได้ หลวงปู่ตื้อจึงได้กำหนดจิตแผ่เมตตาให้มันไป แต่ก็ไม่เป็นผล แม้จะออกปากไล่ให้มันหนีไป มันก็ยังทำเฉย แถมยังคงปล่อยกลิ่นสาบสาง นั้นเช่นเดิม หลวงปู่ตื้อพยายามเดินจงกรมไปมาและกำหนดจิตไล่มันอยู่ นานพอสมควร แต่ก็ไม่ได้ผล ท่านจึงยึดพุทโธอยู่ในอารมณ์ตลอด เวลาตอนนี้จิตใจของท่านไม่หวั่นไหวหรือเกรงกลัวมันแล้ว ในที่สุดหลวงปู่ตื้อก็หยุดเดินแล้วพูดขึ้นว่า มึงรออยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะได้ลองดีกัน หลวงปู่ตื้อเดินขึ้นไปบน พิงที่พัก จุดเทียนไข เอาไปติดที่ปลายไม้เท้า และเดินกลับมาที่ทางเดินจงกรมพูดเสียงดังออกมาว่า ให้มึงหนีไปเด้อ ถ้าไม่หนีจะเอาไฟจุดดากมึงเดี๋ยวนี้แหละ แต่ผีเปรตนั้นก็ยังยืนนิ่งเฉย และส่งเสียงหัวเราะเยาะใส่ หลวงปู่ตื้อจึงเดินเข้าไปใกล้ และก็พุ่งเทียนเข้าไปใส่มัน ปรากฏว่าได้ผล ผีเปรตตนนั้นกระโจนหายไป แล้วก็ไปปรากฏที่ต้นไม้ใหญ่ซึ่งอยู่ห่างออกไป แต่กลิ่นเหม็นสาบกลับรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมจนหลวงปู่ตื้อไม่สามารถข่มใจ เดินจงกรมไปได้ หลวงปู่ตื้อใช้ไฟเทียน ไล่มันต่อไปอีก มันจึงหนีไป เมื่อดูท่าว่ามันหายไปแล้ว ท่านจึงกลับเข้าทางเดินจงกรมต่อไป จนได้เวลาพอสมควร ท่านจึงหยุดพักการเดิน จงกรมแล้วนั่งสมาธิภาวนาต่อไป เมื่อหลวงปู่ ตื้อหลับตานั่งสมาธิไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้น ท่านก็รู้สึกว่ามีใครบางคนมาเป่าลมเข้าไปในหูข้างขวา ท่านรู้สึกสะดุ้งเล็กน้อย แล้วมันก็กลับมาเป่า ทางหูซ้าย ท่านพยายามข่มใจนั่งสมาธิต่อไปแผ่เมตตาให้ แต่ก็ไม่เป็นผล มันยัง คงรบกวนอยู่ นั่นเอง หลวงปู่ตื้อจึงลืมตาขึ้น เอ่ยปากขับไล่มัน มันก็หัวเราะชอบใจและก็หนีไป ปู่ตื้อนั่งสมาธิไปต่อไม่นาน มันก็กลับมาอีก แกล้งเป่าลมเข้าหูท่านเหมือนเดิม พอเอ่ยปากไล่มันก็หนีไป แล้วไม่นานมันก็กลับมาล้อเล่นเช่นนั้นอีก หลวงปู่ตื้อจึงอุบายที่จะขับไล่โดยเอาน้ำ มาสาดมัน ท่านจึงลุกไปหยิบขันเพื่อจะตักน้ำ ปรากฏว่าไม่มีขัน ในที่ที่ท่านวางไว้ คิดว่าผีมันคงเอาไปซ่อน ซึ่งมันก็หัวเราะเยาะ แบบรู้ทัน ปู่ตื้อคิดจะเอาไม้ขีดมา เผาหัวมัน ก็คว้าหาไม้ขีดไม่เจอ เพราะมันเอาไปซ่อนอีก ดูเหมือนว่ามันจะเล่นตลกกับท่าน ท่านคิดจะ ทำอะไรก็รู้สึกว่ามันจะรู้ทันไปหมด เจ้าผีเปรตยิ่งหัวเราะได้ใจใหญ่ หลวงปู่ตื้อ หมดหนทาง จะจัดการกับผีเปรตตนนั้น ท่านจึง ดึงมุ้งกดกางและนั่งภาวนาในมุ้งกดโดยไม่ยอมนอน เลยตลอดคืน ท่านทำสมาธิไปจนถึงเช้า ของวันใหม่ ท้ายที่สุดเจ้าผีเปรตตนนั้น จึงหนีขึ้นไปบนเขา แล้วส่งเสียงร้องบอกท่านว่า
เรายอมแพ้ท่านแล้ว
พอเช้า หลวงปู่ตื้อจึงเดินทางไปพบหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พอเข้าไปถึงหลวงปู่มั่นก็กล่าวทักว่า ท่านตื้อ เมื่อคืนนี้ท่านทำอะไรอยู่ หลวงปู่ตื้อกราบเรียนว่า กระผมรบกับผีขอรับ กระผมทำอย่างไร เจ้าผีตนนั้นก็ไม่หนี จนได้อรุณสว่างขึ้น เจ้าผีตนนั้นจึงขึ้นเขาไป หลวงปู่มั่นพูดว่า ดีแล้วท่านตื้อ ผีมันปลุกให้เราภาวนา หลวงปู่ตื้อ อัจฉรธัมโมได้เล่าเหตุการณ์นี้ให้ลูกศิษย์ฟังในภายหลังว่า ผีตนนั้นเป็นผีเจ้าที่ที่ยิ่งใหญ่จริงๆ เราชนะมันได้จึงไปรอด แต่ถ้าเราเอาชนะมันไม่ได้ก็คงจะลำบาก ในเหตุการณ์เช่นนั้นต้องอาศัยความอดทนอดกลั้นเป็นที่สุด จะท้อถอยไม่ได้เลย หายใจต้องเข้าออกก็ต้องพุทโธเป็นประจำ ขาดไม่ได้คำว่าพุทโธนี้ นี่เองผีเกรงกลัวมากที่สุด